อันนี้คือสภาพพี่แดนนะคะ สภาพบ้านพี่แดนกับบ้านเตยนะคะ ที่พุทธมณฑลหมู่บ้านมณฑลนครนะคะ เอ่อ ตู้ ชั้นวางทีวีนะคะ เทิร์นขึ้นสูงประมาณ สามสิบ เซนนะคะ แต่ก็ไม่รอด เครื่องใช้ไฟฟ้าเก็บไปแล้วเป็นบางส่วน อันนี้ โต๊ะทานข้าวยังรอดอยู่ อันนี้ก็คือโต๊ะ นั่งเล่นนะคะ ก็พังไปเพราะสายน้ำ โซฟาก็ ขึ้นราหมดเลยค่ะ หมดทุกสิ่งอย่าง
โอ้ไม่ใช่
ตู้เก็บของชั้นใต้บันไดนะคะ มีรถทหารวิ่ง อันนี้ น้ำจะ ท่วมถึง เลยบันไดที่สองนะคะ ประมาณสัก สิบเซนได้ ครัวนะคะ ไปหมดเลยค่ะ ถังเกิ้งถังแก๊ส ลอยหมดเลยค่ะ
เฮ้ย ถุงหล่นแล้ว
ห้องน้ำนะคะ นี่ขนาดป้องกันแล้วนะคะเนี่ย